คืนนั้นผมก็ไปนั่งฉลองอยู่ที่พรรคก้าวไกลที่บาร์ ก็ดื่มมานะดื่มเบียร์ของเท่าเขาเท่าวิภพดื่มไปจนถึงเที่ยงคืนสักสามกระป๋องได้มั้งผมก็กลับ วันรุ่งขึ้นที่ผมไปอีกทีคุณโรม เป็นคนมาต้อนรับ แล้วก็มาพูดถึงผม มาบอกว่า พวกผมใส่เสื้อพรรคก้าวไกล เป็นกุ้ย บอกกับพรรคก้าวไกลได้เลย กุ้ย ที่ใส่พรรคใส่เสื้อพรรคก้าวไกลเนี่ย เป็นกุ้ยที่กาก้าวไกล จำไว้ด้วย นะแล้วบอกว่าเท่าเทียมกัน หมายถึงว่าเข้าพรรคนี่มันต้องเซเลบใช่ไหม ตั้งแต่นี้ เป็นต้นไปใครที่จะมาพบผมหรือติดตามผม เสื้อพรรคก้าวไกลอ่ะถ้าจะเอาไป จะไปเป็นผ้าเช็ด พื้นถูบ้านก็ไปจัดการไม่ต้องใส่อีก ตอนช่วงเลือกตั้ง ให้ใส่กันทุกคน บ้านผมนี่เต็มไปหมดเลยนะนะผมก็ให้ลูกน้องใส่แต่วันนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่คนของผมใส่เสื้อ ยืดพรรคก้าวไกลและไม่เคย ที่จะเอาใส่โลโก้เสื้อพรรคก้าวไกลไปไถไปหากินเหมือนอย่างที่เขากล่าวหา